ช่วงนี้เชลซีชนะหลายเกมติดเนี่ยแฟนบอลอาจจะไม่ชินเท่าไหร่ แต่อาจจะชนะต่อเนื่องได้อีกนะครับ เนื่องจากเชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์เวลา สามทุ่มนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมปาล์มสามบาทห้าบาทก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนามมาดูกันว่าผู้เล่นคนไหน สามารถกลับมาลงเล่นได้ในเกมนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับสำหรับ คลิปวิเคราะห์วิจารณ์ก็ presented by New Yaris เอ ที Hybrid ครับ ทั้งแรงทั้งมั่นใจ ทั้งประหยัดในคันเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีแคมเปญเชียร์มันติดโปรสำหรับแฟนบอลชาวไทยครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ในส่วนของความพร้อมกันหน่อยฮะ ไปดูเชลซีกันก่อนนะครับ ฝั่งของเชลซีเนี่ย ที่ลงสนามไม่ได้แน่ๆก็คือมาโลกุสโตติดโทษแบนนะฮะถ้าจำกันได้ไปเสียค่าโง่ในเกมกับ Nottingham Forest ไปโดนเหลืองแดงในช่วงท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นติดโทษแบนลงเล่นไม่ได้ ส่วนตัวเจ็บเดิมๆเนี่ยนะที่เจ็บยาวอย่างเลวายโควิลนะโคพาเมอร์เบอร์โนบาไดชิลพวกนี้เป็นตัวที่เล่นไม่ได้แน่นอน อีกคนนึงก็คือเลียมดีแลบแต่ว่าดีแลบเนี่ยมีข่าวดีว่าอาจจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับดีแลบ พาเมอร์บาเดชิลโควิล ลงสนามไม่ได้เนื่องจากการบาดเจ็บ แล้วก็มาโลกุสโตติดโทษแบนนะครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือการได้เจ้าเปโดรกลับมาหลังจากได้พักมาเต็มๆ เนื่องจากเขาโดนแบนในเกมยุโรปนะครับ ก็เจ้าเปโดรน่าจะได้สตาร์ตตัวจริงไม่มีปัญหาอะไร ไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดครับ จากฝั่งของ WhoScored ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าตำแหน่งไหนไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแน่นอนนะครับ เพราะว่ากลางสัปดาห์ให้ฟิลิปยอร์เกนเซนลงเล่น แบ็คขวาเป็นริสเจมครับ แบ็คซ้ายคูคูเรยาเซนเตอร์เนี่ยเขาเลือกเป็นชาโลบาคู่กับโทซินอาดาราบิโอโยนะครับ กลางเนี่ย ติดใจฮะใช้ลาเวียเล่นกับไกเซโด แนวรุกมีกานาโช อังเดรซันโตส เปโดเนโต แล้วก็ชาเปโดรนะครับ ถ้าถามว่าตำแหน่งตรงไหนที่โอกาสเปลี่ยนแปลงสูงมากๆ ผมว่าตำแหน่งของอังเดรซันโตส เพราะว่าอังเดรซันโตสเนี่ยในเกมนัดล่าสุดกับฟอเรสต์เนี่ย เหมือนเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของมาริสกาก็ออกมาสารภาพว่าเหมือนเขาจัดตำแหน่งผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า มีโอกาสจะได้เห็นไกเซโดเล่นกับเอนโซนี่แหละ เพราะว่าเอนโซได้เล่นในเกมกลางสัปดาห์มาก็จริง แต่ว่าสภาพร่างกายก็อาจจะฟิตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้เล่นคู่กันในในตอนแรก แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเอนโซออก หรืออาจจะเป็นไกเซโดกับลาเวีย แล้วก็ตัวรุกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นเนโต กานาโช กิตเทน เอสเตวาลซึ่งพวกนี้สามารถสลับสับเปลี่ยนเล่นกันได้หมดนะผมเชื่อว่า อังเดรซานโตสกับการไปยืนตัวบนหลังจากที่เล่นแล้วดูสมกึกสมกักในเกมกับฟูอ่าในเกมกับฟอเรสต์เนี่ยมันน่าจะไม่ได้ถูกส่งลงมาอีก ซึ่งถ้าลงมาอีกเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์นะถือว่าเซอร์ไพรส์มากที่เหลือเนี่ยก็คือเซนเตอร์แบ็กนะฮะโฟฟาน่าไปเล่นในเกมกลางสัปดาห์มาแล้วเพราะฉะนั้นโฟฟาน่าตัดชื่อออกไปก่อนคนแรกทีเนี้ยมาเหลือโทซินนะกับจอชอาชิมปงก็เป็นไปได้นะครับว่าจอชอาชิมปงอาจจะได้เล่นเพราะว่าอาชิมปงก็ฟอร์มดีในเกมกับฟอเรสต์อาจจะได้รับการตอบแทนด้วยการได้ลงเล่นในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยกองหน้าของซันเดอร์แลนด์ก็คืออีซิดอร์เนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย อีซิดอร์ อาจจะต้องเจอกับโทซินก็เป็นไปได้ต้องคาดเดานิดนึงว่ามาเรสกาจะจัดเซนเตอร์ตัวไหนลงนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเกมกับ เอ่ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะครับ เจอกับวอลเวคอสเนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนั้นก็ต้องใช้ทางโทซินลงสนามนะครับก็เชลซีในแมตช์ล่าสุดถล่มเอ่ออาแจ็กซ์มา ห้าประตูต่อหนึ่งนะแมตช์ที่เอ่อถล่มอาแจ็กซ์ ห้าหนึ่ง เนี่ยคู่เซนเตอร์ นะครับวันนั้นเนี่ยคู่เซนเตอร์ใช้ เอ่อทางด้านของชาโลบาลงเล่นนะครับเป็นตัวหลักแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวผมเช็คแมตช์เซนเตอร์ก่อนวันนั้นผมเพิ่งผ่านมาไม่นานนะลืมแล้วนะเซนเตอร์เนี่ย นะครับใช้ชาโลบา โฟฟาน่ากับโทซินอาราบิโอโยนะครับยืนคู่กันก็เอาโทซินมารับมือกับเอ่อวอลเวคฮอสก็เกือบโดนใบแดงไงโดนเหลืองแล้วเกือบโดนแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟฟาน่าจะได้พักนะครับก็อาจจะเป็น ชาโลบา ที่ได้สตาร์ตตัวจริงแหละอยู่ที่ว่าจะยืนคู่กับอาชิมปงหรือว่าจะยืนคู่กับโทซินเพราะโทซินก็ฟอร์มหลุดในเกมก่อนหน้านี้นี่คือความพร้อมของทางฝั่งของเชลซีผมว่าสิบเอ็ดตัวจริงน่าจะไม่หนีจากสิ่งที่ผมบอกเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งของซันเดอร์แลนด์กันหน่อยซันเดอร์แลนด์เนี่ยช่วงหลังผลงานก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยซันเดอร์แลนด์จะเล่นดีในเกมในบ้านนะครับเกมในบ้านซันเดอร์แลนด์เนี่ยแมตช์ล่าสุดมีชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง เกมเยือนเนี่ยพวกเขาเสมอพาเลสได้ ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมีเสมอกับแอสตันวิลล่ามา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้มีในบ้านชนะวูฟมา สองศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยเก็บผลการแข่งขันได้ค่อนข้างดีนะซันเดอร์แลนด์เนี่ยทำเป็นเล่นนะอันดับอยู่อันดับเจ็ดนะมีสิบสี่แต้มเท่าเรานะครับเราอยู่อันดับห้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตารางคะแนนเบียดกันมากฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับ ก็ตัวเจ็บยังเป็นตัวเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดนิสเซอร์กินนะครับฮาบิบเดียร่านี่เป็นตัวที่ย้ายมาจากสตาร์บุกถ้าจำมาได้นี่ตัวนี้ดีแบ็คขวานะฮะแล้วก็ทางอาจิอาเลเซ่พวกนี้ชื่อหลายคนนี่อาจจะแทบไม่คุ้นด้วยซ้ำซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูยังเป็นโรบินโรฟนะครับเหมือนเดิม เกมรับหลัง back four นอร์ดี้มูเกเล่ทางขวา คนนี้เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวานะครับอดีตนักเตะอาเบไลป์ซิกนะฮะซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของทรายฮูมนะครับ เซนเตอร์ใช้แดนบัลลาดเล่นกับอัลเดเรเต้อัลเดเรเต้ที่เป็นเซนเตอร์แบ็กปารากวัย กลางตัวเก่าครับกานิชชาก้าเล่นกับทางด้านของโนอาซาดิกินักเตะเบลเยียม แนวรุกครับมีทางด้านคริสริกมิดฟิลด์ดาวรุ่งยืนตรงกลาง ซ้ายเอนโซเลฟีแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นเบอร์ทานเตาเร่ก็จะได้เจอทีมเก่าด้วยนะเบอร์ทานเตาเร่นี่คืออดีตเด็กเก่าเชลซีเนาะแล้วก็หน้าเป้าเป็น วิลสันอิซิดอร์นักเตะฝรั่งเศสนะครับก็วิลสันอิซิดอร์เนี่ยซีซั่นนี้นะครับยิงไปสามประตู ยิงได้ในเกมกับเวสต์แฮมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ในเกมกับแอสตันวิลล่าเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับคู่นี้ เราเจอน้องใหม่ก็จริงแต่ว่า ไม่ใช่เกมง่ายนะครับบอกไว้เลยไม่ใช่เกมง่ายเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกมใน Premier League เนาะเพราะฉะนั้นเกม Premier League ไม่เคยง่ายนะครับต่อให้เล่นในบ้าน แล้วก็จริงๆเชลซีกับซันเดอร์แลนด์เนี่ย ไม่ได้เจอกันมาน่าจะสักพักแล้วโอ้ตั้งแต่ยุคของจริงๆถ้านึกย้อนตอนนี้นะฮะ ยุคที่เชลซีเคยแพ้ซันเดอร์แลนด์ขาดลอย สี่ศูนย์ ตอนนั้นน่าจะเป็นเกมที่ Stadium of Light ยุคเนลควินเนาะเควินฟิลิปยุคนั้นน่าจะปี สองพัน นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าดูสถิติจาก Head to Head เนี่ยเชลซีเจอซันเดอร์แลนด์ครั้งล่าสุดย้อนกลับไปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกมนั้นเชลซีถล่มซันเดอร์แลนด์ไป ห้าหนึ่ง สถิติย้อนหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย สามนัดหลังเชลซีชนะรวดเลยแต่เสียประตูทุกเกมนะเสียประตูทุกเกม แต่ถ้าหกนัดหลังสุดเนี่ยเชลซีมีแพ้ซันเดอร์แลนด์ในเกมเยือนที่ Stadium of Light ในปี สองพันสิบหก แต่ต้องบอกว่าสถิติ อาจจะมองไม่ได้เพราะว่ามันไกลมากๆนะครับมันไกลมากๆคู่นี้นะครับเจอกันเนี่ย สิบเอ็ด เกมเชลซีชนะ สิบเอ็ด เกมจาก สิบสาม เกมในบ้านในการเจอกับซันเดอร์แลนด์ในทุกรายการผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ มันเป็นเกมที่เราต้องชนะเท่านั้นครับไม่มีทางเลือกอื่นถ้าเราจะอยู่ในหัวตารางจะลุ้นแชมป์ไม่ลุ้นแชมป์หรือว่าจะเล่นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้เราจำเป็นต้องชนะไม่มีทางเลือกนะครับ เอ่ออาจจะไม่ใช่เกมง่ายเหมือนการเจอแจ็คส์เพราะว่าบอลซันเดอร์แลนด์บอลพวกนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่บอลสู้ตายครับหัวชนฝาเลยผมบอกเลยนะแล้วตัวอันตรายคือพวกกานิชชาก้าที่เป็นตัวบัญชาการเกมนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าเบอร์ทานเตาเร่กับทางเอโซเลฟีเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยมีความอันตรายเท่าไหร่ถ้าเราตัด ตัดการออกบอลของกรานิตชาก้าได้แล้วก็บอลของทีมพวกนี้มักจะมีเรื่องลูกของ set piece ที่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเชลซีต้องระวังเรื่องลูกกลางอากาศจังหวะ บอลโด่งนะฮะโนดี้มูเคเล่ก็ทำประตูได้ในเกมก่อนหน้านี้เหมือนกันที่เหลือเนี่ยระวังความใหญ่ของอีซิดอร์แล้วก็อย่าลืมเรื่องของเชลซีที่พอเล่นกลางสัปดาห์มามาเล่นสุดสัปดาห์เนี่ยมักจะเร่งไม่ขึ้นคือต้องอยู่ผมว่าอยู่ที่ speed เกมของเชลซีนะครับผมว่าถ้า speed เกมเชลซีเล่นดีเหมือนเกมกับอาแจ็กซ์ผมว่าเราชนะซันเดอร์แลนด์ได้แต่ไม่ใช่เกมที่ขาดลอยเพราะฉะนั้นแนวรุกเนี่ยถ้าเราจัดกานาโชนะฮะยืนซ้ายขวาเนโต้แล้วเอสเตวาลลองเล่นตรงกลาง นะฮะโดยที่ตัวบนเป็นเจ้าเปโดรหรือตรงกลางอาจจะเป็นโบนานอเต้แต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อโบนานอเต้เพราะว่าผมว่าโบนานอเต้จะไม่ได้เล่นเพราะไปเล่นกลางสัปดาห์มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กลัวที่สุดเนี่ยอย่าไปจัดพวก ไกเซโด ลาเวียซานโตสนะฮะสองในสามคือผู้เล่นที่ไม่ได้ผ่านเกมอย่างเป็นทางการมากคือคือคุณแค่เอาไกเซโดยืนคู่เอนโซแล้วก็ตัวบนคุณจะใช้เอสเตวาลเล่นก็ได้หรือใครเล่นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปจัดตัวที่สับปะดนมากอะนะครับคือถ้าเราเอาอังเดรซานโตสขึ้นไปยืนตัวบนแล้วกลายเป็นว่าไปทับซ้อนกับพวก ตัวอย่างเนโต้ไปทับซ้อนกับกานาโชคือตัวบนปล่อยมันเล่นเกมรุกไปเลยสี่คนอ่ะจะเป็นกานาโชเนโต้เอสเตวาลจอเปโดปล่อยมันเล่นไปเลยผมว่าใส่ตัวรุกไว้สี่คนแล้วเกมในบ้านอ่ะมันไม่ไม่จำเป็นต้องใส่อังเดรซานโตสเพราะอังเดรซานโตสพื้นฐานเขาไม่ใช่นักเตะตัวรุกโดยธรรมชาตินะไม่ต้องไปใส่กลางอย่างไกเซโดลาเวียซานโตสซึ่งสามคนเนี้ยเป็นมิดฟิลด์เซนเตอร์แล้ว สองในสามเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยซ้ำก็คือลาเวียกับไกเซโด ธรรมชาติของเขานะฮะในการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าใส่ตัวรุกแล้วเล่นในบ้านต้องเล่นให้ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราเล่นตัวใหญ่ speed เกมเหมือนเกมเจอแจ็คส์ผมว่าเราชนะซันเดอร์แลนด์ได้เนี่ยใน WhoScored ให้เชลซีชนะ แค่ สองหนึ่ง นะครับซึ่งผมมองคล้ายกันนะผมว่าเชลซีจะชนะแต่ว่าเป็นชัยชนะแบบ เร่งไม่ขึ้นแล้วก็เจอความยากของทีมแบบเนี้ยทีมการเจอทีมแบบเนี้ยมาริสกามักให้สัมภาษณ์เป็นประจำครับว่าไม่ง่ายซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ง่ายนะครับผมว่าอาจจะจบที่ สองหนึ่ง หรืออาจจะเบิ้ลอีกลูกนึงอาจจะจบที่ สามหนึ่ง นะครับอ่ะก็คิดว่าไม่ใช่เกมง่ายสำหรับเชลซีในเกมนี้เพื่อนๆมองว่าเกมที่เจอซันเดอร์แลนด์จะชนะง่ายเหมือนอาแจ็กซ์ไหมหรือว่าทีมต้องบอกว่าทีมน้องใหม่จะปั่นป่วนเชลซีได้มากน้อยขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับในส่วนของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ New Yaris เอ ที Hybrid รถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งขับสนุกและความคุ้มค่าต้องคันนี้เลยนะครับทั้งแรงทั้งมั่นใจทั้งประหยัดในคันเดียวนะครับขอบคุณ โตโยต้าด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์หลังเกมไลฟ์พักครึ่งเนี่ยผมน่าจะติดบรรยายบูเดสลีกาเยอรมัน งานที่เซ็นทรัลเวิลด์อาจจะติดภารกิจนะครับไม่ได้ไลฟ์พักครึ่งแต่เดี๋ยวมาเจอกันท้ายเกมนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
New Yaris Ativ Hybrid ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา